ทำอย่างไรเราถึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรม จากรายงานสถานการณ์อาชญากรรมและกระบวนการยุติธรรม พ.ศ. 2565 ของสำนักงานกิจการยุติธรรม พบว่าข้อมูลรับแจ้งความในความผิดคดีอาญา 4 กลุ่มทั่วประเทศ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีคดีที่เกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย และเพศ 18,073 คดี คดีที่เกี่ยวกับทรัพย์ 57,226 คดี ความผิดพิเศษ 30,557 คดี และความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย 728,044 คดี และจากการสำรวจสถิติอาชญากรรมภาคประชาชน พ.ศ. 2565 จำนวน 8,032 คนพบว่า ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม 688 คน ความผิดที่พบมากที่สุดคือความผิดต่อชีวิตและร่างกาย รองลงมาเป็นความผิดฉ้อโกง หลอกลวง และความผิดต่อทรัพย์ โดยกลุ่มประชากรที่มีโอกาสตกเป็นเหยื่อมากที่สุด คือผู้หญิง ช่วงอายุระหว่าง 26-35 ปี สำนักงานกิจการยุติธรรมผู้รับผิดชอบในการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านกระบวนการยุติธรรม ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมสถิติข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์การเกิดอาชญากรรม และกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญต่อการบริหารและพัฒนางานยุติธรรม จากข้อมูลสถิติที่เกิดขึ้นทำให้เราตระหนักถึงปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ของสังคมไทย และเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูล และไม่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม สำนักงานกิจการยุติธรรมหรือสกท.จึงได้ริเริ่มพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อคาดการณ์การเกิดอาชญากรรมในระดับพื้นที่ เพื่อเป็นการเตือนภัยให้กับประชาชน ให้ประชาชนเฝ้าระวังตนเองผ่านสมาร์ทโฟน แอปพลิเคชัน Safe Point ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มช่องทางเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดดาวน์โหลดบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต หรือสามารถเข้าใช้งานบนเว็บแอปพลิเคชัน ให้กดค้นหาได้ที่ www.safepoints.in.th การมีแอปพลิเคชันวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอาชญากรรมพื้นฐาน ทำให้ประชาชนทราบถึงพื้นที่อาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต Safe Points จึงเป็นอีกช่องทางในการป้องกันตนเองจากอาชญากรรม ด้วยระบบที่ทันสมัย Safe Points จึงเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนและมีความปลอดภัยสูง หน้าหลักแสดงตำแหน่งอำเภอ จังหวัด และสถานที่ของผู้ใช้งานอยู่ณปัจจุบัน ทำให้สามารถดูข้อมูลพยากรณ์สถานการณ์อาชญากรรมในพื้นที่ ณ ปัจจุบันจนถึง 7 วันข้างหน้าได้ วางแผนการเดินทางเพื่อความปลอดภัย ผู้ใช้งานสามารถวางแผนการเดินทางล่วงหน้า โดยเลือกข้อมูลสถานที่ระบุจังหวัด อำเภอ ตำบล และช่วงเวลา ที่ต้องการทราบข้อมูลพยากรณ์อาชญากรรมในพื้นที่นั้นๆ ซึ่งระบบจะแสดงความเสี่ยงของการเกิดอาชญากรรมได้ล่วงหน้าถึง 7 วันแจ้งข้อมูลข่าวสารเพื่อความปลอดภัย ยืนยันตัวตนด้วยข้อมูลบัตรประชาชน จากนั้นให้เลือกประเภทอาชญากรรมในการแจ้งข้อมูลหรือเบาะแส ผู้ใช้งานสามารถแนบไฟล์รูปภาพหรือวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานให้แก่เจ้าหน้าที่ สถานีตำรวจและสถานที่สำคัญ สามารถค้นหาสถานีตำรวจและสถานที่ใกล้เคียงเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือเพื่อไปยังพื้นที่ปลอดภัย การแจ้งเตือน ผู้ใช้งานจะได้รับการแจ้งเตือน หากอยู่ในพื้นที่ที่ระบบได้รับรายงานว่าเกิดเหตุอาชญากรรม เมื่อทุกคนเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญได้ง่ายและรวดเร็ว จึงมีส่วนในการช่วยลดเหตุการเกิดอาชญากรรม Safe Points จึงเป็นตัวช่วยให้ทุกคนรู้เท่าทันภัย และสามารถป้องกันตนเองให้ไม่ตกเป็นเหยื่อ และนอกจากนี้ค่ะ การแจ้งข่าวสารข้อมูลเบาะแสจากผู้ใช้งานที่ช่วยกันให้ข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัย หรือสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมทั่วประเทศ ยังช่วยให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และประชาชนทำให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และปลอดภัยจากเหตุอาชญากรรม ในอนาคต Safe Point จะเป็นแอปพลิเคชันที่มีบทบาทสำคัญต่อภาคประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่มีส่วนช่วยให้เจ้าหน้าที่ ได้รับข้อมูลประกอบการสืบสวนและดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว